สวัสดีนักเรียนม.2 ที่น่ารักของครูนะครับ ในคลิปนี้ครูจะมาพูดอธิบายเกี่ยวกับ ปริซึมและก็ทรงกระบอกซึ่งเป็นบทที่ 3 แล้วนะครับ เป็นบทใหม่ที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ โดยก่อนอื่นเราทำมาความรู้จักกับปริซึมและทรงกระบอกก่อนปริซึมนะครับมาทำความรู้จักกับปริซึมถ้าตามนิยามของเขานะครับ เรียนดูเป็นภาพไปด้วยนะครับ ตามนิยามของเขาบอกว่าปริซึมเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิต3มิติมีฐานทั้งสองข้างเป็นฐานทั้งสองเนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยม อันนี้คือฐานเนาะนี่จะเห็นว่ามันเป็นรูปหลายเหลี่ยมคำว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมก็คือเป็นรูปเหลี่ยมๆอะไรก็ได้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมได้หมดเลย โดยฐานทั้งสองข้างบนกับข้างล่างนี้นะครับ จะต้องเท่ากันทุกประการคือต้องเหมือนกันครับห้ามอันนึงเล็กอันนึงใหญ่นะครับ ก็คือต้องเหมือนกันเท่ากัน โดยจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันคืออยู่ตรงกันถ้าเอียงก็เฉียงๆไปเหมือนแบบนี้นะครับโอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ด้านข้างครับด้านข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานโดยตัวอย่างอันนี้นะครับที่เป็นส่วนประกอบอันนี้คือปริซึมฐานตรงอันนี้ปริซึม เอียงปริซึมตรงกับปริซึมเอียงนะครับโดยตรงนี้ก็คือฐาน ฐานอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับฐานที่เป็นรูปหลายๆเหลี่ยม และก็ด้านข้างครับอันนี้คือด้านข้างเนาะด้านข้างที่จะเป็นแค่รูปสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับส่วนความสูงครับความสูงของปริซึมตรงก็ดูได้จากสันตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือความสูงของปริซึมตรง และปริซึมเอียงนะครับความสูงจะต้อง ลากจากจุดที่เอียงนะครับมุมไหนก็ได้นะครับลากลงมาให้ตั้งฉากกับฐานก็ค่อยวัดจากตรงนี้นะครับเราจะไม่วัดตามสันตรงนี้อันนี้คือเรียกว่าสูงเอียงนะครับไม่นับว่าเป็นความสูงนะครับเราใช้ความสูงตรงไม่ใช่สูงเอียงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะฉะนั้นชนิดของปริซึมเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกตามชื่อฐานของเขานะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นปริซึมสามเหลี่ยมปริซึมสี่เหลี่ยมปริซึม สี่เหลี่ยมผืนผ้าปริซึมห้าเหลี่ยมถ้าเป็นหกเหลี่ยมก็เป็นปริซึมฐานหกเหลี่ยมมีชื่อเรียกตามฐานของเขาไปโดยปริซึมที่เราจะเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็อย่างเช่น กล่องต่างๆนะครับกล่องต่างๆหรือว่าจะเป็นกล่องใส่แฟ้มแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปริซึมเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ไม่มีฝาก็เป็นปริซึมเช่นกันหรือจะเป็นกล่องใส่อาหารเป็นปิ่นโตที่เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้นะครับจะเป็นกล่องที่ใส่แซนด์วิชนะครับก็ถือว่าเป็นรูปปริซึมเหมือนกันนี้เป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมนะครับก็คือด้านนี้คือด้านฐานของเขานะครับอันนี้คือฐานนะฐานสามเหลี่ยมส่วนนี้คือด้านข้างนะครับด้านข้าง นะโอเค ต่อมานะครับ เรามาทำความรู้จักกับทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกครับ ทรงกระบอกถ้าตามนิยามของเขาเนี่ยนะครับ ทรงกระบอกบอกว่าเป็นรูปเลขาคณิต 3 มิติเช่นกัน โดยที่จะมีฐานเป็นรูปอะไรนั่นเอง ฐานเป็นรูปวงกลมนะครับ จะมีฐานเป็นรูปวงกลม ที่เท่ากันทุกประการด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อตัดครับ เมื่อตัด ทรงกระบอกเนี่ยนะครับ ด้วยระนาบที่ตรงกับฐานก็คือตัดแบบตรงๆปุ๊บ ตัดแบบตรงๆเข้าไปแบบนี้ เราจะเห็นตรงหน้าตัดนะครับ พอตัดหั่นอย่างเงี้ย หั่นออกไปปุ๊บ ตรงหน้าตัดตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปวงกลมเสมอ ต้องตัดตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดเอียงแบบนี้มันจะกลายเป็นรูปวงรีเนาะ อันนี้ไม่ได้ ก็คือถ้าตัดตรงๆเนี่ย มันจะกลายเป็นรูปวงกลมเสมอนะครับ โอเค อันนี้เช่นเดิมนะครับ มาดูส่วนประกอบของเขากันดีกว่านะครับ ก็คืออันนี้เป็นรูปทรงกระบอกตรง อันนี้ก็ทรงกระบอกเอียง โดยที่อันนี้ก็เป็นหน้าตัดเนาะ เป็นหน้าตัดหรือว่าเป็นฐาน นะครับ ส่วนแล้วก็จะมีแกน แกนก็คืออยู่ตรงกลาง คำว่าวงกลมครับ มันจะมีจุดศูนย์กลาง ก็คือจะลากจากจุดศูนย์กลาง ฐานบนกับฐานล่างครับ ลากลงมาตรงกลางเนี้ย อันนี้คือเรียกว่าแกนนะครับ มีจุดศูนย์กลาง แกนเอียงก็เอียงตามนั้น แล้วก็มีความสูงครับ สูงก็จะวัดจากแกนตรงกลาง หรือถ้าเป็นสูงตรง ถ้าเป็นทรงกระบอกตรงก็วัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงขอบตรงนี้ก็ได้ ก็ถือว่าก็สูงเช่นกัน อย่างส่วนสูงกระบอกเอียงนะครับ ความสูงก็ต้องวัดจาก ปลายที่เอียงครับ ลากลงมาให้ตั้งฉากกับฐานข้างล่าง แล้วก็ถึงจะเป็นความสูงตรงนะครับ โดย ในชีวิตประจำวันของเราเราก็จะพบทรงกระบอก ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่นแก้ว ม้วนเช็ดชู่ หรือว่ากระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องกาแฟ หรือปลากระป๋องต่างๆ อันนี้ก็เป็นทรงกระบอกที่เราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นก็มอบหมายงานให้นักเรียนนะครับ ให้ไปสำรวจเนาะว่าในบ้านของนักเรียนเนี่ยมันมี สิ่งของอะไรบ้างที่มีลักษณะเป็นปริซึม และทรงกระบอกนะครับ จากนั้นให้เรียนถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปสิ่งของนะ ต้องเซลฟี่ คำว่าเซลฟี่ก็คือต้องเห็นคน เห็นตัวนักเรียน เห็นหน้านักเรียนอยู่คู่กับสิ่งของนั้นด้วยนะครับ สิ่งของนั้นด้วย อย่างน้อยลักษณะละ2รูปก็คือปริซึมก็2รูป ทรงกระบอกก็2รูป แบบนี้อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าใครใน มีเยอะนะครับ ถ่ายเป็นชิ้น หรือว่าจะถ่ายรวมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับ มีหลายๆอย่างในรูปเดียวอย่างนั้นก็ได้ หรือจะถ่ายแยกเป็นชิ้นละรูปชิ้นละรูปก็ได้ หรือถือ2อย่าง หรือถือหลายๆอย่างในรูปเดียวกันก็ได้ นะครับ เซลฟี่เนาะ ห้ามเอาสติกเกอร์ต่างๆ ปิดหน้าของตัวเองให้เห็นหน้าของเราด้วยเช่นกัน ด้วยนะครับ อนุญาตให้แต่งหน้าแต่งตาอะไรให้เต็มที่ มีคะแนนความสวย ความถูกต้องว่าต้องหยิบให้ถูกว่าอันไหนคือปริซึมอันไหนคือทรงกระบอกแยกนะครับ ต้องแยกห้ามเอามาปนกันเนาะถ่ายหนึ่งรูปที่เป็นปริซึมถ่ายหนึ่งรูปที่เป็นทรงกระบอกนะครับ จากนั้นก็อัพเข้าไปส่งครูเข้าไปใน Google Classroom หรือส่งเข้ามาในแชทส่วนตัว หรือในแชทกลุ่มแชทของเราก็ได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าบ้านฉันมีอันนี้นะบ้านฉันนี้มีอันนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็จะมีคุณครูก็จะเข้าไปให้คะแนน อย่างนี้อันนี้ก็คืองานมอบหมายในของวันนี้นะครับ ในของคลิปนี้โอเค แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครูรอชื่นชมผลงานอยู่นะครับ สวัสดีทุกคนครับ